สวัสดีครับ วันนี้ช่างแดงว่างๆนะครับ มีเครื่องใหม่มาพอดี เดี๋ยวมา <coughs> แกะเปลี่ยนจอนะครับ เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ก็เป็น test จอ แกะ test จอให้แล้ว วันนี้มา มาดู ขั้นตอนนะไม่ใช่ว่าขั้นตอนแนวทางดีกว่า แนวทางแกะเปลี่ยนจอ Vivo Y ยี่สิบเจ็ด S นะครับ โอเค เริ่มไปเลยอันดับแรกเราก็มาอบร้อนๆนะครับ อบร้อนๆเสร็จแล้วก็มาแกะฝาหลังนะครับ แกะฝาหลังออก แกะฝาหลังสองแล้วก็มาขันน็อตออกนะครับ ขันน็อตออก ขันน็อตก็มาแกะ ออกมาตัวนี้ ครับ แกะโครงที่ออกมา ตอนแกะนี้ระวังสายแพรนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้ ยกตัวนี้ออกมานะครับ เอา สวิตช์ สแกนนิ้วออก นะครับ ตัวนี้ก็แบตชกแบตออก ต่อไปนะครับ แกะจอนะครับ
หมายถึงว่าไลน์เครื่องที่ซื้อไปเหรอคะ
แกะจอ
เพียงแต่ว่าตัว แอปของธนาคารให้เราเอามาใช้ เพราะว่าตัว Android
แกะจอ
ใช้เราได้
นี่จอเก่าจอแตก นะครับ เมื่อกี้เราเทสจอเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก่อนจะวางแกะจอใหม่ เราก็ต้องเก็บกาว
ตัวเครื่องของเราอ่ะ
เก็บกาวให้สะอาดนะครับ ให้รอบๆนะครับ
ไม่มีไม่ มันไม่มันไม่ได้เคยมีนะว่าไม่รองรับในธนาคาร แต่ก็เคยลองลอง ไม่ได้
ตัวนี้ก็ไม่ยาก เดี๋ยวขั้นตอนนี้ไปข้ามขั้นตอนไปตอนนี้ไปนะครับ หลังจากเราทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ พยายามเก็บเศษฝุ่นเศษ กาวต่างๆที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ให้เกลี้ยงนะครับ หาผ้ามาเช็ดอีกรอบก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราประกอบเนี่ย ถ้ามีเศษอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ มันจะทำให้จอเราด่างนะครับ ด่างเป็นจุดเป็นจุดมันจะไม่สวย นะครับ เนี่ยครับ พยายามเก็บให้เรียบร้อย แล้วก็อีกกรณีนึงนะครับ ด้านหลัง นะครับก่อนจะประกบ แล้วก็เช็คดูนะครับ เช็ดได้นะครับ เช็ดได้เลย ตัวนี้เช็ดออกนะครับ ให้มันสะอาด เวลาประกบก็จะได้ไม่เป็นด่าง ตัวนี้อย่าลืม บางรุ่นก็จะมีตัวปิด กล้องหน้ามานะครับ แกะออกนะครับทำให้กล้องเราชัดขึ้นนะครับ บางท่านทราบแล้วนะครับ ผ่านได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาวางกาวได้เลย หลังจากเราความสะอาดเสร็จแล้ว วางเสร็จเช็คดูอีกรอบนะครับ กาววางเต็มร่องไหมนะครับ บางทีวางน้อยไปนะครับมีโอกาสนะครับแสงลอดนะ โอเค หลังจากวางกาวเสร็จก็รอประมาณสองนาทีนะครับเป็นอย่างน้อย นะครับหรือใครอยากได้ แห้งไวกว่านั้นก็สัก สี่นาทีห้านาทีนะครับก็จับเวลาได้เลย นาฬิกา จับเวลาเริ่มนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับในการ จับเวลา ถ้าลูกค้าไม่รีบถ้าลูกค้าไม่รีบนะแจ้งไว้ก่อนถ้าลูกค้าไม่รีบ ก็สักสี่นาทีห้านาทีกำลังดีเลยนะครับแต่ถ้าลูกค้ารีบๆนะอย่างน้อยสักสองนาทีก็ยังดีนะครับตัวนี้ พอเราเสร็จแล้วตรงนี้ ตรงนี้เคลียร์ความสะอาดตรงนี้เคลียร์ความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไป เผื่อลูกค้ารีบจริงๆนะครับอันนี้ก็ ตรงนี้ นะครับแล้วก็วางกาวได้เลย นะครับ เพราะว่า ตัวนี้กาวกว่าจะได้เซ็ตตัวก็ประมาณห้านาทีพอดี กาวจอกับกาวฝาหลังช่างแดงจะคนละอย่างนะครับคนละยี่ห้อกันนะฮะตัวนี้ สีเหลืองนะครับจะใช้ฝาหลังมันจะแน่นกว่า ในการแกะฝาหลังนะครับเทคนิคใครเทคนิคมันสะดวกใครสะดวกมันนะครับบางคนก็ ถนัดแนวนี้บางคนก็ถนัดแนวนี้นะครับอันนี้เป็นแค่แนวทาง โอเคประมาณสามนาทีนะครับตอนนี้แนะนำนิดนึงนะครับ
เน็ตราคาหรืออะไร
เช็ด
นี่ค่ะเลือกเลย
กล้องหน้า
คือแถบน่าจะ
นะครับก่อนก่อนลง มีโอกาสเช็ดก็เช็ดนะครับตัวนี้ นะครับ เผื่อมือไปโดนไปโดนอะไรต่างๆทำให้มันมัวได้ เสร็จแล้วก็ใส่จอไปเลย ตรงนี้แกะออกนะครับตรงที่ขอบ
เนี่ยค่ะนี่
แต่ตัวนี้
อันนี้ก็คือ
แกะออกนะครับเกือบลืม แกะออกไปเลยนะครับ
โอ้ยนี่ไงป้าย
ประกบวาง
ป้ายที่ติด
นะครับประกบวาง บนล่างให้สม่ำเสมอกันแล้วก็สไลด์ลงปึ๊บ ตรงนี้ก็จะได้สวยงามนะครับ
ใช่ค่ะตามนั้นเลยค่ะ
ตรงดูตามขอบ นะครับดูตามขอบ นะครับ
ซิมราคาต่างหากโบจะอีกต่างหาก
ประมาณนี้
ราคาตามป้ายที่ติดอยู่ตรงข้างหน้าซอง ไม่ได้ค่ะ โปรนี้สำหรับซิมที่เปิด จะซื้อ จะซื้อเน็ตเหรอ
ประกบตัวนี้เข้าไปก่อนเลย แล้วก็วางข้างๆแบบนี้ นะครับเอาตัวนี้ลง
เบอร์อะไรคะเดี๋ยวลองเช็คให้ เบอร์โทรศัพท์อะไร ศูนย์อะไร
พยายามประกบฝั่งที่มี ปุ่มกดเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ไม่ต้องระวัง นะครับปุ่มกดจะหลุดเข้าไป
จะเป็นโปรสามร้อยอ่ะ
นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ขันน็อตแล้วก็ปิดนี่เอง
เติมไหมอ่ะ ลองดูก่อนว่าได้หรือเปล่า
นะครับ พอเราใส่น็อตครบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาเทสจอ นะครับขึ้นเรียบร้อยก็อัดกาวได้เลย นะครับตัวนี้เราใส่กาวไว้ประมาณห้านาทีกาวก็เสร็จพอดีก็ประมาณนี้นะครับในการ แนวทางแกะเปลี่ยนจอ vivo ว าย ยี่สิบเจ็ด เอส นะครับตัวนี้ใช้จอ ว าย ยี่สิบเจ็ด ห้า จี ใช้จอเดียวกันโอเค นะครับใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับกดไลค์กดแชร์ช่างแดงขอบคุณครับอีกนิดนึงก่อนส่งงานนะครับลูกค้าเราสามารถเก็บขอบกาวนะครับ ให้สวยๆงามนะฮะให้สวยงามก่อนส่งงานก็จะดีมากนะครับ ถ้าลูกค้าไม่รีบ นะครับถ้าลูกค้ารีบแล้วก็แจ้งว่าตัวนี้นะครับแห้งๆเอานิ้วเอาเล็บ นะครับ ไล่ลงไปนะครับจะเป็นเก็บขอบกาวได้ ง่ายๆเหมือนกันก็ประมาณนี้นะครับโอเควันนี้ไม่ใช่สิคลิปนี้วันนี้มีหลายคลิปคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ